ครับผมมันพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าโรงเรียนบ้านกะหลิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีจุดพิเศษนะครับ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ย บริเวณชายทะเลตรงนี้นะครับ ที่จะมีลานยื่นออกมานิดหน่อยเนี่ยจะเป็นจุดขายของนะครับ ขายอาหารนะครับ ใครที่ไปป่าตองครับตรงนี้อยู่ใกล้ป่าตองครับ เลยป่าตองมาหน่อย ใครที่ไปป่าตองแล้วเจอราคาอาหารมหาโหดนะครับ คือคนไทย ขายของไทยๆแต่ว่าราคาเป็นยุโรปนะฮะ ก็แวะมาตรงนี้นู่นนะครับ ป่าตองครับ ตรงนี้เป็น หินจะเห็นมองเห็นหินเพราะน้ำลดนะครับ แล้วก็มีเด็กๆไปเก็บหอยนู่นนะครับ หาดป่าตอง ถ้าเจอราคาแพงทานไม่ได้นะครับ ก็ ย้ายมานิดนึงเราจะกลับมาเมืองไทยที่หาดกะหลิมนะครับ แวะ ทานอาหารเย็นหรือว่ากินลูกชิ้นปิ้งได้ราคาแบบไทยๆนะครับ
Square
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ อาหารจะมีหลากหลายทั้งรถเข็นนะครับ มีร้านมีลูกชิ้นนะครับ มีไก่ ปิ้งไก่ย่าง มีอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้มีปลาปิ้ง ก็ แต่ว่าจะเป็นอาหารฮาลาลทั้งหมดนะครับ ก็คืออาหารมุสลิม เพราะว่าชุมชนที่ตรงบ้านกะหลิมเนี่ยเป็นชุมชนมุสลิมครับ มีหลายอย่างมาก ก็มีฝรั่งเข้ามาแจม คือฝรั่งหลายคนเนี่ยก็ทนกับราคาอาหารแพงที่ป่าตองไม่ไหวนะครับ ก็มาทานแถวนี้นะครับ โรตีก็มีนะครับ ดูนะครับ ยาวไปตรงนู้นยิ่งเย็นๆยิ่งคึกคักนะครับ จะมีชาวบ้านสังเกตว่าเนี่ยมีชาวบ้านมีเด็กนักเรียน มีใครต่อใครเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์ซื้อของนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดสังเกตว่าเป็นราคาแบบ local จริงๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดทาน อาหารแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็สวยในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตรงหาดกะหลิมนะครับ แถวป่าตองภูเก็ตนะครับ ก็ แวะเวียนไปดูได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เคล็ดลับบอกเรื่องราวการเดินทางนะครับ ครับสวัสดีครับ